สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ปราณีพากินพาเที่ยวอีกแล้วเนาะมื้อนี้สิพาไปกินข้าวป่า ไปเบิ่งน้ำตก พี่ลุงอ่ะบ่ได้ไปนำเนาะมื้อนี้ติดนวดบอดบอดใหญ่มานวด วันหยุดก็เลยได้ไป นวดบอดเลยบ่ได้ไปนำหมู่เสียดาย
บ่ได้ไปนำหมู่
เพิ่นนั่นเฮ็ดน้ำพริก มาฝาก ให้ไปกินกันเนาะน้ำพริกหยังเกาะ
พริกเผา
น้ำพริกเผาพี่ลุงเฮ็ดเองเนาะ ไปกินนำกันเด้อจ้า แม่ปราณีนึ่งหอยแมงภู่เนาะเอาไปกินนั่นข้าวป่า ไปเบิ่งน้ำตกกัน สุกแล้วหอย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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตัวใหญ่ๆเนาะ สามกิโล หอยแมงภู่สดๆ รถแท็กซี่พี่พิน มาหับแล้วเนาะ ไปน้ำตกกันจ้า Thank you. <laughs> Thank you. ไปกันค่ะ สวยงามมาก ใกล้สิถึงแล้วใช้เวลาสิสามสิบห้านาทีเนาะในการเดินทางมื้อนี้ จ้า ก่อนสิพาไปกินข้าว บริเวณน้ำตก กินข้าวป่ากัน
อาทิตย์หน้าใบไม้ก็สิร่วงแล้วมั้ง
แม่ปราณีก็สิพาพี่น้องป้องปายมาเบิ่งสัตว์ อั่น อยู่ประเทศรัสเซีย บริเวณน้ำตก มีม้าดำ ม้าแดง ม้าดอน หมูป่า นกที่หายาก อีกชนิดหนึ่งของประเทศรัสเซีย หรือ อั่น สัตว์อนุรักษ์ ของเขาเจ้าเนาะ ไปชมนำกันจ้า อืม ม้าเราเจอม้า สวยงามมาก Thank you spicy บะ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นรถเมล์สำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวน้ำตกเนาะ สายหนึ่งศูนย์สอง สำหรับผู้ใดที่บ่อยากนั่งแท็กซี่ มีบริการ แต่ละคันกับประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงออก แล้วแต่เวลาเนาะ เวลาออกรถ สายหนึ่งศูนย์สอง ตารางการออกรถ สายหนึ่งศูนย์สอง เวลาแล้วก็
เงืดหลายเน็ตเย่บ่มีเอา
บางเวลาก็สามสิบนาที บางเวลาก็ชั่วโมง บางเวลาก็ยี่สิบห้านาทีออก แล้วแต่เนาะ
บ่ไปไสมาไส
รถรับส่งนักเรียน มาส่งเด็กน้อยนักเรียน พ่อแม่เนาะ มาฮอดน้ำตกกันแล้วจ้า มื้อนี้เล่นข้างล่าง ข้างบนขึ้นไปบ่ได้มันอั่น อากาศบ่ค่อยดีเนาะ ฝนพายุเข้า
โอ้ยไปเหี่ยวน้ำปลาอยู่ดีกัน คนเหี่ยวแบบพี่เมาเลย เออ
ม้าดอนเนาะ สวยงามเด้ ขอบคุณค่ะที่ให้ถ่ายรูป ยืน action แนวอย่างดีพู้นนะ กลางหนทาง ม้าดอน ย่างไปหาหมู่เนาะ ตะลี่โตนมันเนาะ คือสิเจ็บ บ่รู้สาเหตุคือกันว่าเป็นหยังเขาคือมัดมัน อันงัวฝูงนี่ เขามัดไว้อยู่สองตัวเนาะ ขามันเขามัดแบบนี้ ตอนนี้ก็นั่งท่าน้องนัดกับน้องแนนกำลังเดินทางมา เจอต้นหมาก เจอต้นหมากหยังบ่รู้ สีสันสวยงาม หมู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 รัสเซีย โอ้ หลายตัวขนาด ม้ามันมาแย่งกินข้าวเนาะ มันมาแย่งอันกระติบข้าวแหม สงสัยสิหิว
เงาก็มองง่ายมอง
หญ้าก็บ่ค่อยมีให้กิน
เอาตั้งเลือดตั้งว่ากันมานี่ ไม่สิเดินแล้วว่างยากแต่บัด
เออ
เทั้งหมาเทั้งนี่หยังดอก
Вид цапля.
ซับว่ะ
Ц, цапля.
ซับเนี่ยเซ่แล้วบอกเซ่
อืม
Ца, цап, это цапля.
อืม
What?
Eat uh, fish, uh, кушает лягушка, рыба, fish and frogs.
เอาไปลาบ เลย โอ้ยปัญญาปานนั้นทุกคนสิไป
นกที่หายากแม่นบ่
อืม
She is alone, uh, alone living here. Она вот так jumping on river, так everywhere.
Can be.
Оп, и catch something. Somebody catch.
จ้า หลังจากแม่ปราณีพากินพาเที่ยว พาพี่น้องป้องปาย เบิ่งม้า เบิ่งหมู เบิ่งนกของประเทศรัสเซียแล้ว ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้ติดตาม อี พี หน้าเด้อ อี พี หน้าสิพาไปกินข้าวบริเวณน้ำตก กินข้าวป่ากันเนาะ
ฟังก็ก่อนได้มั้ย